มะพราวทะเลในตัวนุนุนน์มีทั้งหมด36ต้นที่เป็นเพศและออกลูกอย่างที่เห็นเนี่ยมีตัวผู้เนี่ย4ต้นตัวเมีย7ต้นที่เหลือเนี่ยยังไม่รู้เพศแต่คงจะรู้เร็วๆนี้เพราะแต่ละต้นเนี่ยก็ปลูกใกล้ๆเคียงกันใช้เวลาเนี่ยก็ประมาณตอนนี้20กว่าปีก็จะออกลูกแล้ว ครับแต่ส่วนใหญ่จะประมาณ30ปีใช้เวลาเนี่ยประมาณ5 6หปีกว่าที่ท่านเห็นที่เราเก็บออกมาเนี่ยตั้งแต่เป็นผสมผธุ์แล้วเนี่ยห6ปีกว่าจะจัดได้ถึงขนาดนี้และเพาะเม็ดเนี่ยใช้เวลา1ปีครึ่งถึงสองปีกว่าจะออกเป็นต้นลักษณะของต้นเนี่ยก็เหมือนกับต้นตาล คือลากนี้จะลงไปก่อนแล้วลำต้นนี้จะขึ้นมาจะขึ้นอาทีหลังพร้าทะเลก็เหมือนกับมะพร้าวทั่วไปนะครับเราเคยผ่ามานหนึ่งข้างในก็เป็นจาวเหมือนกันนะครับแต่ที่ที่พิเศษเนี่ยก็คือมันเม็ดเนี่ยมันเป็นเม็ดที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกของตระกูลปาล์ม แล้วก็เป็นไม้ที่เรียกว่าหายากก็ว่าได้เกิดที่ที่เดียวในโลกที่หมู่เกาะซีเชลซึ่งหมู่เกาะนี้ได้ปิดประเทศไม่ให้นำออกจำหน่ายมะพร้าวทะเลเนี่ยนานแล้วหลายปีแล้วผมโชคดีแรกๆเนี่ยไปเก็บมาก็ครั้งหนึ่งเขาเขานุญาตให้สองลูกก็บินไปบินมานี่ครับเก็บจนเรามีจำนวนเนี่ยแล้วตอนนี้ที่เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยเราก็ได้ลากเปลี่ยน กับสวนพุทธศาสตร์ในโลกนะครับตอนนี้ก็แลกเปลี่ยนกันแล้วที่เซนต์เกรนาอีกแห่งหนึ่งก็ที่วียูเนียนอยู่ในมาพูกอินเดียที่จริงก็อยู่ใกล้ๆกับซีเชล์อ่ะผมก็ถามเขาบอกว่าอยู่เป็นส่วนพุทธศาสตร์ด้วยกันทําไมไม่ขอที่ซีเชลล่ะก็บอกเขาไม่อนุญาตแล้วให้จับอย่างที่ผมเมื่อกี้นี้หยิบออกมาเนี่ยก็ปอกง่ายมากเพราะมันเริ่มเน่าแล้ว ตอนนี้มีอย่างเดียวก็คือต้องไปเพาะนะครับเราก็วางไว้บนดินเนี่ยล่ะให้รอรากลงไปแต่หลายต่อหลายคนเนี่ยปลูกแล้วจะผิดหวังเพราะว่าจะหยิบดูพอเส้นเส้นที่ลงไปที่ขาดนี่ก็เป็นอาวาจบกันลูกดีเสียหายไปเลยราคาซื้อขายตอนนี้ก็ค่อง้างสูงนะครับเม็ดหนึ่งก็เรียกว่เาเกือบเกือบหลักแสนแล้วล่ะ ถ้าเกิเป็นต้นก็หลายแสนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นไม้ที่สวนรุ่นเราเนี่ยจะพยายามปลูกให้มากที่สุดและให้เป็นแหล่งผลิตเม็ดอีกแห่งหนึ่งในโลกเพื่อสำหรับทุกๆคนในโลกนะครับลูกล่างเหมือนก้นคนคนะครับก็เราเลยเลยเรียกว่าก้นก้นสาวนะครับชื่อฝรั่งคขาแมนเนมเขาเรียกเ,เรียกว่าดับเบิลโคคอนั ก็คือมะพร้าวสองลูกรวมกันเป็นลูกเดียวกันท่านจะเห็นว่าบางลูกเนี่ยจะใหญ่บางลูกเนี่ยจะเล็กก็เหมือนมะพร้าวอะ่ะบางบางพัน์ธุก็ลูกเล็กบางพัน์ธก็ลูกใหญ่ครับและที่พิเศษในลักษณะของเม็ดเนี่ยที่นี่ยังไม่อันเนี้ยมีลูกหนึ่งอาจจะมีสองเม็ดอยู่ในลูกเดียวกันเคยมีถึงขนาดสามเม็ดในลูกเดียวกันเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องของเวลามัน,ม,น,ม,นมันเกิดขึ้นมา แต่ผสมเนี่ยเราต้องผสมด้วยมือช่วยจะปล่อยให้ผสมด้วยธรรมชาติเนี่ยก็คงจะไม่ได้จะเห็นว่าบางอันเนี่ยก็จะมีลูกเล็กๆอยู่